สวัสดีจ้าพี่น้องพ่อไป อันนี้ ขนมจีนน้ำยาป่า แล้วก็อันนี้เป็น ขนมจีน แล้วก็เป็นน้ำยา เป็นน้ำยาป่าพี่น้อง อันนี้เป็นปลาทอดปลาโอทอด อืม มา มากินด้วยกันเพื่อนๆมา สาวก่อน สาวกันพี่น้องเอ้ยนู่นน่ะ นี่ ใช้มือเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย เออโอ้ย โอ้ดู พี่น้องสาวก็จะได้กินนะพี่น้องเด้อ ชิมก่อน อืม มามามา จวดจวด แซ่บไปมั้ง อืม แตงกวา น้ำอันนี้แซ่บกว่าไม่เผ็ด กินหลายมันจะเค็ม ใช้มือสาวๆเลยได้พี่น้องเลย กินหมดนี่ก็เวียนหัวเลยพี่น้องเลยแป้ง ไขมันล้วนๆ อืม อืม ใส่หลายเค็ม <laughs> โอ้ยโรคไตแล้วมั้งกู ค่อยเค็ม อืมเอากระปุ้นใส่ไหมก่อน อืม พริกป่นใส่ไหม เค็ม โอ้ยกระเทียม กระจุกกระจายห่าเหาะมึงเลย น้ำยาราดก่อน มาเด้อพี่น้อง จวดจวด ขยำให้มันเข้ากัน เดี๋ยวพริกมันกองอยู่ที่เดียวมันจะเผ็ด มือข่อยพี่น้องมุนเอเล่เลย <laughs> โอ้ย ก็จะได้กินมุนเอเล่ เอ้ยว่ะ อืม มันจะไปหาตะเกียบมาคีบ มุนเอเล่อะล่ะ ปลาโอทอดไก่ทอดแล้วก็มีแหนม แหนมแหนม แหนมแหนมแหนม เห็นป่ะ เนี่ย แหนมน้อย อืม อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม อืมแหนม อืม มาจ้ามาจ้า ไขมันล้วนๆมือนี่ อืม จักว่า อืม อืม ไปคนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อชอบที่นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ให้ช่องแก้วตาพากินเนี่ย channel เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย